เวลาไม่ได้อะไรดั่งใจเป็นทุกข์มากค่ะ ทุกข์มากมากก็ดูลมแต่ไม่สงบเลยค่ะ จิตมันฟุ้งไปต้องทำยังไงคะ
จิตฟุ้ง จิตฟุ้งก็คืออยู่กับลมไม่ได้ ในขณะที่แสดงว่าเรานั่งไงเนี่ย เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนอริยบท จากการนั่งไปเดิน เดินให้มันเหนื่อยอ่ะ เดิน เดินจนมันเหนื่อยเสร็จแล้วค่อยกลับมานั่ง ในการเดินเนี่ยมันจะลดความฟุ้งซ่าน เพราะว่าร่างกายมันเหนื่อย มันจะลดความฟุ้งซ่านลง แล้วก็ให้กลับมานั่ง สิ่งพวกนี้ มันจะค่อยๆคลายลง แต่ว่ามันจะไม่หมดไปถึงที่สุด ดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง ปฏิบัติไปเรื่อยๆให้มันต่อเนื่อง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา มันไม่สามารถที่จะดับลงพึบได้ณเวลานั้น เราก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ถ้าเรา ไม่ไม่ทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะไม่สามารถลดความฟุ้งซ่าน ลดความโกรธได้เลย เราก็ต้องอดทนทำไป ฟุ้งซ่านก็ให้รู้ว่ามันฟุ้งซ่าน แล้วก็กลับมาที่ลม ให้เรากลับมาที่ลมให้ไวที่สุด ถ้าเรายังไม่หยุดแสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับลม เราไปอยู่กับความฟุ้งซ่าน ดังนั้นคือเรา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 จะต้องดูดูเราให้ให้ให้ชัดเจนเลยว่าเรากลับมาลมไหม หรือเราจะไปไปอยู่กับความฟุ้งซ่าน ถ้าความฟุ้งซ่านอ่ะมันก่อวอร์ดขึ้น มันมีกำลังมากขึ้น แสดงว่าเราไปเล่นกับมัน เราไม่ได้อยู่กับฐานลม ให้กลับไปดูใหม่ ว่าตัวเองตามอารมณ์ตามความคิด หรืออยู่กับฐานแล้วดูมัน